สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหารองพื้นที่ซื้อมาแล้วเนี่ยพอลงบนผิวแล้วมันเหลืองเกินไป เรามาดูกันว่าแก้ไงกันบ้างครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครที่ชอบการแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาติ แล้วก็ชอบดู review ชัดๆแบบ 4K ฝากกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนครับ บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อรองพื้นมา ถ้าเราไม่ได้ไปลองเอง แล้วเราซื้อออนไลน์เนี่ยเวลาเราได้มาแล้วเนี่ยบางทีลงบนผิวแล้วมันก็จะมีปัญหาสีมันเหลืองกว่าผิวนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมเลือกรองพื้นที่มีความเหลืองกว่าผิวของผมค่อนข้างเยอะมาให้ดูนะครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อาจจะไม่เหลืองมากไม่แน่ใจว่ารู้สึกหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดลองเทียบกับมือผมเนี่ยคนละ undertone เลยนะครับมันอาจจะเกิดปัญหานี้ได้นะครับถ้าจะไปซื้อขวดใหม่มันก็อาจจะเปลืองเพราะบางครั้งรองพื้นมันก็มีราคาสูงใช่ไหมครับผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหารองพื้นสีเหลืองเนี่ยโดยที่ผมมีมากกว่า 1 วิธีนะครับให้เพื่อนๆเลือกเลยว่าเหมาะสมอยากจะแก้แบบไหนขึ้นอยู่กับว่ามันเหลืองมากเหลืองน้อยยังไงนะครับวิธีแรกนะครับเป็นการใช้แป้งครับแนะนำให้เป็นใช้เป็นแป้งเซตผิวที่มี tint สีม่วงนะครับหรือว่าเป็นแป้งที่มีการ tone up นิดนึงนะครับวิธีการแก้ปัญหาผิวเหลืองด้วยการใช้แป้งนะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ก็เป็นวิธีที่เหมาะกับรองพื้นที่ไม่ได้เหลืองมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ารองพื้นสีมันไม่ได้เพี้ยนแบบเหลืองอ่อยมากๆเนี่ยวิธีแป้งฝุ่นเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดครับไม่ได้เป็นการเพิ่มขั้นตอนอะไรเพราะยังไงเราก็ต้องใช้แป้งในการเซตรองพื้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแป้งตัวแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นแป้งตัวนี้สีม่วงของ NARS นะครับเป็นแป้ง limited edition ชื่อว่า NARS Light Reflecting Loose Powder นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับโดยที่ผมจะทิ้งด้านความเหลืองเอาไว้แล้วลงให้ดูแค่ครึ่งหน้านะครับให้ดูว่าเป็นยังไงนะเนื้อเขาจะมีความเป็นสีม่วงนะครับสีม่วงแบบนี้แหละมันจะช่วย cancel ความเป็นสีเหลืองได้ดีนะครับตัวนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าเขาช่วยกระจายแสงด้วย ข้อดีของการใช้แป้งตัวนี้ของ NARS อย่างก็คือว่าเขาจะช่วยเบลอรูขุมขนนะครับช่วยคุมความมันแล้วก็จะได้เอฟเฟกต์ของการเล่นแสงตามสไตล์ Light Reflecting ของ NARS ด้วยนะครับพอซูมเอาออกมานะครับเห็นความแตกต่างไหมครับข้างที่ลงแป้งสีม่วงของ NARS กับข้างที่ยังไม่ได้ลงนะครับจะเห็นว่ามันมีความ cancel ความสีเหลืองออกไปนะครับมันจะมีความเป็นสีโทน neutral มากขึ้นนะครับเดี๋ยวของทุกอย่างที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับผมจะแปะพิกัดเอาไว้ข้างล่างนะครับเผื่อใครที่สนใจเนี่ยจะได้หาซื้อได้นะครับส่วนใครที่อยากจะได้เป็นตัวเลือกที่ราคาย่อมเยาหน่อยนะครับผมแนะนำเป็นของ CANMAKE Marshmallow Finish Powder Abloom ตัวนี้นะครับใช้เบอร์ 1 หรือว่าเบอร์ 2 ก็ได้นะครับซึ่งเบอร์1เนี่ยมันจะมีความเป็นม่วงมากกว่าเบอร์2เนี่ยมันจะออกโทนชมพูใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลงให้ดูนะ เวลาใช้ก็ลงด้วยพัฟแบบนี้นะครับ พอซูมออกมานะครับ ข้างที่ลงด้วยแป้งตัวนี้ของ CanMake เนี่ยแก้ปัญหาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี pearl finish เหมือนกับตัว NARS นะครับ ก็จะมีความ matte ไปเลยนะ ความคุมความมันตัว NARS อาจจะทำได้ดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นราคาย่อมเยาแล้วก็ช่วย tone up ผิวแก้ปัญหาผิวเหลืองได้เหมือนกันอะลองดูนะว่ามันแตกต่างกันมากแค่ไหนกับข้างที่ยังไม่ได้ทานะครับ ใครชอบอันไหนมากกว่าก็ลองเอาไว้เป็น choice นะครับวิธีต่อมานะครับในการแก้ปัญหารองพื้นสีเหลืองจะเป็นการ mix color correcting เข้าไปนะครับสีที่จะมา cancel สีเหลืองเนี่ยนอกจากจะเป็นสีม่วงแล้วก็จะมีสีอะไรครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ไอเทมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นคอนซีลเลอร์ของ e.l.f. นะ อาจจะหาซื้อยากนิดนึงผมสั่งใน Shopee มานะครับ คือเขาออกแบบมาเอาไว้สำหรับเวลาในการซ่อมปัญหาแบบนี้โดยเฉพาะนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เวลาใช้เนี่ยใช้แค่ทีละนิดเดียวนะครับ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยเป็นสีนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเป็น smurf ก็ให้เบามือนะครับ แนะนำว่าเวลาใช้เนี่ยให้เราเทตัวรองพื้นใส่ถาดหรือใส่หลังมือ แล้วก็เอาตัวคอนซีลเลอร์เนี้ยใส่ลงไปทีละนิดนึงนะครับสัก 2-3 จุดนะครับ แล้วก็กวนๆๆแล้วก็ค่อยเอามาลงบนผิวนะครับ แต่เพื่อคลิปนี้ผมจะลงบนผิวให้ดูแบบนี้นะ เพื่อให้เห็นชัดๆเลยนะว่ามันแก้ได้ยังไงนะครับ แปรงที่ผมลงรองพื้นมาก่อนหน้านี้นะ จากนั้นเราก็เกลี่ยอย่างนี้เลยครับ ข้อดีของการใช้วิธีนี้นะครับก็คือว่าด้วยความที่เขาเป็น color correcting ใช่ไหมครับ เราจะใช้ปริมาณของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะเกินไป แล้วมันก็จะไม่ได้ไปกระทบกับ finish ของรองพื้นมากเกินไปนะครับ อันนี้เป็นสีรองพื้นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองผสมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะบนถาด ผมก็จะแต้มตัวคอนซีลเลอร์ลงไปแบบนี้ สีอาจจะดูประหลาดนิดนึงนะครับ แต่ว่า trust the process นะครับ ถ้าเราผสมอย่างพวก base หรือว่าอะไรที่มันเหลวๆลงไปเยอะๆ อย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้รองพื้นที่อาจจะเป็น full coverage หรือ medium coverage เนี่ย การปกปิดมันอาจจะด้อยลงไปนะครับ วิธีการนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ไปกระทบกับ coverage มากขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราใช้ปริมาณสี color correcting แค่นิดเดียวนะ มีความ cool ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นสีที่ผมสามารถแต่งออกมาได้จริงขึ้นมามากขึ้นเยอะเลยนะครับ เทียบกับข้างนี้ที่เป็นสีเหลืองๆนะ ถ้าเกิดว่าเราผสมกันที่หลังมือแล้วลงบนผิวเนี่ย มันจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าตะกี้นี้ผมต้องการ test ให้ดูว่าถ้าเกิดว่าผสมบนผิวขึ้นมาแล้วมันได้เอฟเฟกต์แบบไหนนะ วิธีสุดท้ายที่บางคนเนี่ยอาจจะนึกได้หรือบางคนอาจจะมองข้ามไปเลยก็คือการใช้ liquid blush ครับ liquid blush ตอนนี้เนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างมากมายเลยนะครับ มันมีข้อโชคดีตรงที่ว่าปีนี้เทรนด์สีม่วงมันกำลังมาใช่ไหมครับ หลายๆแบรนด์เนี่ยก็จะทำ blush tone ออกม่วงออกมาให้เราเป็นตัวเลือกกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ 4U2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเบอร์ 07 นะครับ เป็นเบอร์ที่มีความเป็นอมม่วงอยู่นะครับ ซึ่งสามารถเอามาใช้ผสมกับรองพื้นให้มันมีความ drop ความสีเหลืองขึ้นมาได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นผิวสดนะครับ เดี๋ยวผมผสมให้ดูว่าผสมรองพื้นขึ้นมาแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมนี่ใส่ถาดเป็นรองพื้นสีเดียวกันนะ อันนี้เป็นรองพื้นสีเดียวกันนะครับ จุ่มเจ้า blush น้องม่วง น้อง blush ม่วงเนี่ยลงไป ประมาณนี้นะครับ ลองผสมแล้วก็ลองปาดกับหน้าแก้มดูนะครับ ว่ามันได้อย่างอ่ะเนี่ยมันโอเคขึ้นมาแล้ว ถ้าเทียบกับตอนแรกนะครับ สีเหลืองตอนนี้กับอันนี้ที่ผสม blush ม่วงลงไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเขา drop ความเหลืองออกไปได้เยอะ แต่มันก็จะกลายเป็นสีออกโทนพีชขึ้นมาแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องผสมแบบระวังนะ ถ้าใครที่มี liquid blush ที่เป็นสีออก cool มากกว่านี้นะครับ ก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เหมือนกันนะครับ สีนี้เนี่ยพอผสมขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะลดความเหลือง แต่ว่ามันจะไม่ได้ความ cool เหมือนกับการใช้คอนซีลเลอร์สีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าความม่วงของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันนะ อันนี้มันเป็นม่วงอมชมพูนะ แต่ว่าตะกี้เนี่ยมันคือสีน้ำเงินเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้ความ warm ขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับ พอเทียบกันแล้ว แต่ว่าถามว่าสีนี้เป็นสีที่ผมสามารถ work ได้ไหม มันยังเป็นสีที่ผม work กับผิวผมได้อยู่นะ ผมก็ใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างเพิ่มตรงใต้ตาแล้วก็ work ได้แล้วนะครับ ดีกว่าสีนี้ที่แบบว่าคนละ undertone เลยนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับว่า 4 choice เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วเพื่อนๆก็ลองเลือกกันนะครับว่าอยากจะใช้วิธีการไหนครับ นอกเหนือจากนี้นะครับถ้าจะให้มันเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้ bronzer หรือว่า brush ที่มีความโทนอุ่นๆนะอย่างแบบ brush ที่ติดออกสีแดงๆนิดนึงนะครับมาใช้ในการเก็บกรอบหน้าเพื่อให้มันดูเนียนละมุนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอย่างวันนี้ผมจะขอใช้เป็น bronzer ของ YSL นะครับสีเบอร์2นะครับหรือจะใช้ bronzer อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีอยู่ในบ้านนะครับเอามาใช้เนี่ยลงบริเวณกรอบหน้านะ และเนี่ยมันคือรองพื้นสีเดียวกับอันนี้นะ เห็นความแตกต่างไหมมันดูแบบ presentable ไม่ออกจากบ้านนะเป็นปิกาจูหรือเป็นดีซ่านะครับ ลงบางๆพอนะ สีมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็หวังว่าใครที่กำลังประสบปัญหารองพื้นสีเหลืองเนี่ย มาเจอคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะหาทางออก แล้วก็เลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเองไปใช้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้และคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์คลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปมากเลยครับ มันฟรีไม่เสียตังค์นะ มันจะเป็นอะไรที่ใจฟูมากเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ หรือใครอยากจะเสนอแนะคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็พิมพ์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะ ถ้าอันไหนเข้าตาผม ผมจะไปเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ ตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะผมจะ active ในนั้นนะครับ มาพูดคุย say hello กันได้นะ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย